สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ คนเขาอึ้งอะไรในตัวคุณนะครับ คนเขาอึ้งอะไรในตัวคุณณตอนนี้นะ มา ขอดูหน่อยว่าตอนนี้กำลังเกิดอะไรขึ้นกับคุณครับ สถานการณ์ของคุณเกิดอะไรขึ้นกับคุณ สถานการณ์ของคุณตอนนี้นะครับ คุณมีความกระตือรือร้นในหน้าที่การงานของตัวเองนะครับ ได้รับโอกาสใหม่ๆให้ได้ลองทำแล้วก็เนี่ยกำลังกระตือรือร้นกำลังขยันเลยนะครับ ตอนนี้อารมณ์ดีมากนะครับ ตอนนี้อารมณ์ดีมาก ไม่เครียดเลยนะ ก็ต้องเตือนด้วยนะครับว่าไม่เครียดก็ดีนะครับ แต่อย่าลืมนึกถึงเรื่องไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นด้วย ให้เตรียมตัวรับมือกับเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นด้วย มันคือความรอบคอบนะครับถัดมา ตอนนี้อยู่ในช่วงที่คุณมีความสามารถในการหาเงิน หาปัจจัยต่างๆ มาดูแลตัวเองให้มีความสุขด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องได้พึ่งพาใครนะถัดมา ตอนนี้มีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้น หรือกลมเกลียวกันดีกับพรรคพวกนะครับ กลมเกลียวกันดีกับคนที่กำลังร่วมงานกับหุ้นส่วนนะครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับสำหรับบางท่านนะอาจจะมีเรื่องที่กำลัง เป็นเรื่องที่น่าดีใจที่กำลังน่าฉลองด้วยซ้ำนะครับ ถัดมา มีเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจ แต่ก็ยังดีที่ยังมีเรื่องดีๆเหลืออยู่นะครับ ก็ยังมีเรื่องดีๆเหลืออยู่บ้าง แม้จะมีเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจ เสียใจ กลุ้มใจหนัก แต่ก็ยังมีเรื่องดีๆที่ยังเหลืออยู่นะ อ่ะ ถ้าสถานการณ์ ใดตรงกับคุณสักหนึ่งสถานการณ์แสดงว่าคลิปนี้เป็นของคุณนะครับมาเรามาดูคำทำนายกันว่า ตอนนี้คนเขาอึ้งอะไรในตัวคุณนะครับ โอ้โห คุณเพียบพร้อมทุกอย่างเลย มีให้กินมีให้ใช้ แถมหน้าที่การงานความรับผิดชอบก็รับผิดชอบได้เป็นอย่างดี สุขภาพแข็งแรงดูดีนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ถัดมา ผู้คนเขาอึ้งในความอดทนของคุณนะครับ ผู้คนอึ้งในความอดทนของคุณ ไม่ว่าจะหนัก ไม่ว่าจะลำบากยังไงคุณก็อดทนคุณก็ลุยคุณก็สู้นะครับ ถัดมา ผู้คนเขาอึ้งว่า คุณนะ เป็นเพื่อนร่วมงานเป็นหุ้นส่วน ที่ ดีขนาดนี้เลยเหรอนะครับร่วมงานกันแล้ว ช่วยกันแล้วมีความก้าวหน้านะครับ มีการพัฒนามีความก้าวหน้าขึ้น ถัดมา ผู้คนเขาอึ้งว่า คุณเป็นผู้นำที่ มีความเห็นอกเห็นใจ เป็นผู้นำที่มีความสุขุมขนาดนี้ได้ยังไงนะครับ <coughs> เข้าอกเข้าใจทุกๆเรื่องแล้วก็เป็นผู้นำได้ด้วยนะครับวางแผนได้ ดีวางแผนได้เข้าอกเข้าใจผู้คนนะครับไม่กระทบใครเลยนะครับมีการรับฟังความเห็นของคนรอบข้างด้วยนะครับ มีความโต กว่าวัยของตัวเองนะครับ มีความโตกว่าวัยของตัวเอง ถัดมาผู้คนเขาอึ้งในความ เป็นนักสู้ของคุณสู้จริงๆนะครับสู้จริงๆ ไม่ยอมแพ้สู้ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็สู้ก็ลุยนะครับ แล้วก็มักได้รับความ สำเร็จมักได้รับชัยชนะซะด้วยสินะครับ <coughs> ลำบากแค่ไหนก็ไม่ยอมแพ้นะครับ ถัดมาผู้คนเขาอึ้งในเสน่ห์ของคุณ ทำไมถึงได้ ทำตัวให้มีเสน่ห์ได้ขนาดนี้นะครับ เสน่ห์เย้ายวน แล้วก็ มีมุม ที่ dark โหดๆอยู่นะครับ มีความฮอตมีความแซ่บนะครับ แต่ผู้คนเขาก็อึ้งใน สิ่งที่เป็นนี่แหละนะครับ ส่วนใหญ่นะอึ้งในเสน่ห์ของคนนี้แหละเสน่ห์เย้ายวนของคนนี้แหละผู้คนเขาอึ้งนะครับ <coughs> ส่วนความแซ่บความ dark ความโหดเนี่ย ก็ เป็นของแถมไปนะครับ <laughs> ถัดมา ผู้คนเขาอึ้งว่าคุณเป็นคนที่สะสมทรัพย์สินได้ เก่งจังนะครับเก็บเงินได้เก่งจังเลยนะครับมีทรัพย์สินดีๆไว้ในครอบครองเยอะจังนะครับ เห็นคุณค่าของทรัพย์สิน นั่นแหละถึงได้เก็บนะครับถึงได้สะสมนะ ถัดมาครับ ผู้คนเขาอึ้งว่า คุณเป็นคนที่ มุ่งมั่นทำทุกๆอย่าง เพื่อให้ได้ความสำเร็จนะครับ แล้วก็เนี่ย เขาทึ่งว่าเอ๊ะเผลอแป๊บเดียวคุณก็ใกล้จะได้คว้าความสำเร็จ อย่างที่ต้องการแล้วนี่นะครับ ผู้คนเขาอึ้งในตรงนี้นะครับ ถัดมาครับ ผู้คนเขาอึ้งในตัวคุณตรงที่ว่าได้รับโอกาสดีๆอยู่เสมอ นะ โอกาสดีๆอยู่เสมอการตอบรับที่ดีอยู่เสมอ โอกาสทางด้านความสัมพันธ์หรือมิตรภาพดีๆอยู่เสมอนะครับ แล้วก็เรื่องถัดมา ผู้คนอึ้งว่าทำไมถึงมีไอเดียบรรเจิดไอเดียความคิดดีๆได้เยอะขนาดนี้นะครับ <coughs> ให้คิด ให้ สร้างสรรค์ ทางเลือก ให้สร้างสรรค์ผลงานอะไรต่างๆก็สร้างสรรค์ได้ดีนะครับ ไอเดียเยอะ นะ จนอึ้งว่า คิดขนาดนั้นได้ยังไงนะครับ ออกแบบมาขนาดนั้นได้ยังไง แต่ในความเป็นจริงแล้ว ในหัวคุณก็มีเยอะกว่านั้นอีกนะ เยอะจนไม่รู้ว่าจะเอาอันไหนดี ออกมาเล่าให้ผู้คนเขา ฟัง เอาออกมาแสดงให้ผู้คนเขาเห็นนะครับนั่นแหละ ผู้คนเขาอึ้งใน ความพยายามที่ เปลี่ยนผ่านตัวเองไปสู่จุดที่ดีกว่า อยู่เสมอ พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นอยู่เสมอ อึ้งที่ทุกๆอย่าง ที่ได้มา ทุกๆอย่างที่มีทุกๆอย่างที่ได้มาคุณเรียนรู้ คุณสู้เพื่อมันจนสำเร็จมันทุกอย่าง ด้วยตัวเองนะครับ ผู้คนเขาอึ้งว่าคุณกล้าแสดงจุดยืนของตัวเองกล้าสู้เพื่อจุดยืนของตัวเอง ได้ยังไงนะครับ สำหรับบางคนแค่จะบอกความในใจความรู้สึกในใจจริงๆก็ไม่กล้านะครับ แต่สำหรับคุณกล้าที่จะแสดงจุดยืนของตัวเองเลยนะครับ จะเอาแบบนี้ฉันชอบแบบนี้อันนี้ฉันไม่ชอบอันนี้ฉันไม่ไหวนะครับ ไม่ได้จริงๆ กล้าบอกอย่างชัดเจนนะครับ และสุดท้าย ไม่ใช่สุดท้ายยังมีอีกนะครับ ผู้คนเขาอึ้งว่า คุณนั้นน่ะ ก้าวข้ามผ่านความผิดหวังก้าวข้ามผ่านความเสียใจ หนักๆในหลายๆครั้งได้อย่างไรนะครับเอาแรงใจที่ไหนมาฮึดสู้ได้เยอะขนาดนั้น เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะครับ แล้วก็เกิดเรื่องแย่ๆที่ไม่คาดฝันขึ้นกับชีวิตคุณก็หลายครั้ง แต่คุณก็ผ่านมาได้ ผู้คนเขาอึ้งตรงนี้แหละ นะครับ เป็นคนที่เก่งเลยนะ ก็ดีแล้วนะครับ ผ่านมาได้ก็ดีแล้วนะครับ จะไปจมปักอะไรกับมันมากมายเหลือเท่าไหร่ก็ต้องไปต่อนะครับ นี่แหละดีแล้ว อ่ะทีนี้ เรารู้แล้วนะว่าผู้คนเขาอึ้งอะไรในตัวคุณทีนี้เรามาดูกันว่า ไพ่อยากจะอวยพรหรือแนะนำอะไรให้คุณครับ ลงทุนลงแรง กับสิ่งที่คุณเลือกได้เลย ไตร่ตรองมาให้ดีแล้ว พิจารณามาให้ดีแล้วนะว่า ทำสิ่งนี้แล้วมันคุ้มค่าที่จะทำนะครับ แล้วก็ ลงมือทำไปเลย อะไรที่ พิจารณาแล้วไปต่อก็ไม่มีอะไรดีขึ้น move on ซะนะครับเลิกทำซะไปต่อก็ไม่มีอะไรดีขึ้น เลิกทำดีกว่า ไปทำอย่างอื่นไปเริ่มทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ ความสำเร็จความสมหวังความอุดมสมบูรณ์รอคุณอยู่นะครับ ความมั่นคงมีให้คุณนะครับ ความสุขสุดหัวใจมีให้คุณนะ เลือกทำในสิ่งที่มันดีกว่า นะครับ แล้วการเอาชนะที่ไม่มีประโยชน์ก็ไม่จำเป็นต้องไปเอาชนะหรอกนะครับ ชนะแล้ว มองหน้ากันไม่ติดอย่างเงี้ย พิจารณาให้ดีนะครับ บางทีมันไม่จำเป็นต้องชนะก็ได้นะครับ ชนะแล้ว มันจะต้องเสียคนไปเลยนะครับ เสียคนคนนั้นไปเลยอย่างเงี้ย พิจารณาให้ดีว่ามันคุ้มค่าไหม นะ ทำในสิ่งที่มัน <coughs> ทำในสิ่งที่มันคุ้มค่าดีกว่า คุ้มค่าที่จะทำดีกว่า นะพิจารณาให้ดีนะครับ มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณากันของ Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับ แค่มารับชมผลงานของต้นนี้ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้นทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านให้เป็นวิทยาทาน ชื่นใจที่สุดเลย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ